กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mighty Cash นะครับ และวันนี้นะครับเรากลับมาพบกับ Deck List pokemon กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเอาใจแฟนๆเทรนเนอร์ที่เป็นผู้หญิงกันบ้างนะ ก็มีน้องๆหลายคนที่เป็นน้องผู้หญิงนะครับ ที่ก็มีเล่นการ์ดบ้างนะ ก็จะแบบเล่นตามแฟนบ้าง หรือว่าสนใจใน pokemon แล้วก็เข้ามาเล่นการ์ดโปเกมอนการ์ดเกมนะ แต่ว่ายังนึกไม่ออกเลยว่าจะเล่น deck list อะไร วันนี้ก็เลย ทาง Mighty Cass นะครับ ก็ได้ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาก็คือ Deck List Pikachu นั่นเอง ก็หลายๆคนนะครับ ที่เป็นน้องเทรนเนอร์ผู้หญิงเนี่ยก็ค่อนข้างชอบอะไรน่ารักเนาะ ผมว่า deck นี้เนี่ย เจ้า พิคาชู Vmax เนี่ยเป็น deck ที่เก่งแล้วก็เข้าใจง่ายคอนเซปต์เล่นง่ายแถมน่ารักด้วย วันนี้ก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้ให้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู deck list แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่เข้ามาดูช่อง Mighty Cash นะครับ ผมวานกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากคอนเทนต์ดีๆ จากช่อง Mighty Cash นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับผม Let's go โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายก่อนนะว่าผมจะให้คะแนนรีวิวแล้วก็ราคาของ deck เนี่ยไว้ที่ด้านใต้คลิปนะไว้ที่ช่วงท้ายๆคลิปนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากรู้ราคาแล้วก็ วิธีการเล่นเนี่ยมันก็จะอยู่ท้ายๆคลิปนะ ก็ลอง skip ไปดูได้นะครับ ตรงนี้ผมจะอธิบายเป็นตัว pokemon แล้วก็เทรนเนอร์แล้วก็ Energy นะว่ามีกี่ใบแล้วก็มีใบไหนบ้างนะครับผมโอเค ไม่เป็นการที่เสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนั่นก็คือปิกาจู V นะครับปิกาจู V เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด2 art ด้วยกัน แต่ว่าแต่ละ art เนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือท่าตีอย่างเจ้าปิกาชู V ตัวนี้นะครับ มีท่าชาร์จนะครับ เลือกการ์ดพลังงานไฟฟ้าได้สูงสุด 2 ใบ จากสำรับฝ่ายเราติดให้ pokemon ตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้นสับการ์ดนะครับ กับอีก art หนึ่งก็คือปิกาชู V นะครับ ใช้ 1 Energy สายฟ้าพิกาบอมนะพิกาบอลนะครับ ตี 30 damage แล้วก็ Electric Circle นะครับผมใช้ 2 Energy ไฟฟ้าตี 30 คูณตามจำนวน pokemon บน bench ฝ่ายเรานะครับ ก็ผมใส่มาเป็น 3-1 นะน้องๆคนไหนเนี่ยที่หาเจ้าปิกาจูอยู่เนี่ย ผมก็แนะนำว่าแล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเน้นไปที่การโจมตีก็เลยจะใส่ปิกาจูตัวนี้มา เนื่องจากว่ามันใช้ 2 Energy ไฟฟ้าโจมตี แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่แบบเล่นสาย control ออกกึ่งๆ control นะ ก็แนะนำว่าเป็นปิกาจู V ตัวชาร์จก็จะดีกว่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะว่าอยากจะเลือกใส่ยังไง ส่วนตัวผมใส่ 3-1 ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือปิกาจู Vmax นะครับ ปิกาจู Vmax เนี่ยใส่มา 4 ใบนะครับ กันติดลง trash นะครับ บางครั้งที่เราจะต้องทิ้งของไปเนี่ย อาจจะทิ้งติดปิกาจู Vmax ไปได้ หรือว่าอาจจะติดใน prize card นะครับผม ก็ใส่มาด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะ มาดูที่การโจมตีแล้วก็เอฟเฟกของท่าตีนะครับ Gigavolt Tackle มี 3 Energy ไฟฟ้าที่ใช้นะครับ ตี 120 damage แล้วก็หากเราทิ้งพลังงานทั้งหมดที่ติดอยู่เจ้าปิกาจู Vmax ตัวนี้ จะเพิ่มอีก 150 damage ก็คือ 270 damage นั่นเองนะครับ สามารถน็อก pokemon tag team บางตัวได้เลยนะ หลายๆตัวเลยดิ ยกเว้นแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ ADP นะครับ นอกนั้นก็แทบจะน็อกได้ใน one hit KO เลยนะครับ ใส่มาด้วยกัน 4 ใบนะ โอเค ตัวต่อมานะครับพาวันหรือว่าโบตันนะครับ มาดูกันที่ความสามารถจากการโจมตีหน่อย ใช้ 1 Energy ไฟฟ้าส่งกระแสไฟฟ้านะครับนำพลังงานไฟฟ้า 2 ใบติดให้ pokemon ที่อยู่บน bench เรานะครับ ตามใจชอบ แล้วก็ท่าตีนะครับ Lightning Storm 1 ขาว 1 ไฟฟ้า ตี 10 แล้วก็คูณด้วยตาม Energy ไฟฟ้าทั้งหมดที่อยู่บนสนามเรานะครับ ใส่มาด้วยกัน 2 ตัวครับ ใบต่อมานั่นก็คือ Marshadow นะครับ Marshadow ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เอามาโจมตีนะ เพราะฉะนั้นผมจะอ่านความสามารถแล้วกันนะครับ ความสามารถก็คือเมื่ออยู่บน bench นะครับ retire การ์ดใบนี้ลง trash จะสามารถทำลาย stadium ได้ 1 ใบนะครับที่อยู่บนสนาม แล้วก็ถ้า Red Knuckle นะครับโจมตี 10 บวก ถ้า pokemon ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเป็น Ultra Beast การโจมตีนี้จะเพิ่มอีก 60 นะครับ ก็ถือว่าเอามาทำลาย stadium นะครับ ติดมาด้วยกัน 1 ใบ ใบต่อมาเป็นโคโค่ปิซึมนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยมีความสามารถตรงที่ว่าเมื่อretire การ์ดใบนี้นะครับ ก็คือทำลายการ์ดใบนี้ลงหลุม ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้take prize นะ ก็พวก pokemon ปริซึมเนี่ยมันจะไม่ตกลงหลุมนะครับ แต่มันจะออกนอกเกมไปเลย โอเค เมื่อใช้ความสามารถนะครับ จะสามารถนำพลังงานไฟฟ้าได้มากสุด 2 ลูกติดให้ pokemon อย่างละ 1 ตัว นั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเราไม่สามารถยัด 2 ลูกให้ pokemon ตัวเดียวได้ เราจำเป็นจะต้องกระจายพลังงานไฟฟ้าให้ pokemon เราได้มากสุด 2 ตัวนะครับ ถ้ามี 1 พลังงานไฟฟ้าในกอง trash ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ ติดให้ pokemon บน bench เราได้ 1 ตัว โอเค ใบต่อมานะครับคือคาปูเทเลฟู GX นะครับคาปูเทเลฟูนะครับ มาที่ความสามารถก่อนเลย Wonder Touch สามารถ search Supporter ขึ้นมือเราได้ 1 ใบนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำจากมือลงบน bench ครับผม ถ้าโจมตีนะครับ Energy Drive ก็คือใช้ 2 จี้ขาวนะครับ ตีตาม Energy ของตัวคาปูเทเลฟูกับตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้าม คูณด้วย 20 นั่นเองนะครับ ใบต่อมานะครับเป็นคาปูโคโค่ GX นะครับ ความสามารถก่อนเลยละกัน Arrow Throw นะครับ ก็คือเมื่อนำการ์ดใบนี้จาก bench ลงสู่ จากมือสู่ bench นะครับ จะสามารถกระโดดไปที่ Active ได้นะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องย้ายพลังงานไฟฟ้า อย่างน้อย 1 เม็ดให้คาปูโคโค่นะครับ ก็อย่างเช่นว่าถ้าหากปิกาจู Vmax เราเนี่ยเลือดใกล้จะน็อกเอาท์แล้ว แต่ว่าในตัวปิกาจู Vmax เนี่ยมี Energy อยู่ เราสามารถเล่นโคโค่วางบน bench แล้วกระโดดขึ้นไปที่ตำแหน่ง Active แทนปิกาจูได้นะครับ แล้วก็ Energy เนี่ยจะถูกย้ายมาที่โคโค่นะครับ ได้ตามใจชอบแต่อย่างน้อยต้องมี 1 เม็ดนะ ถ้าหากใช้ความสามารถ มาดูกันที่ท่าโจมตีนะครับ 130 นะ damage นะครับกรงเล็บเวหา แล้วก็มีท่า GX ก็คือคาปูทันเดอร์นะครับ จะทำ damage ใส่ pokemon ตำแหน่งต่อสู้ 50 คูณจำนวน Energy ของ pokemon ฝ่ายตรงข้ามทั้งสนามนะครับโอเคใส่มาด้วยกัน 1 ใบ ใบต่อมานะครับคือเซราโอล่าครับผมเซราโอล่านะครับ ถามว่าใส่มาทำไม ผมเอามาใช้ความสามารถ โซนอสโซนอัศนีบาตโซนอสอะไรล่ะ โซนอัศนีบาตนะครับ บอกว่า pokemon ที่มีพลังงานไฟฟ้าติดอยู่ จะไม่เสียค่า retreat นั่นเองนะครับ ถามว่า เอามาใช้กับอะไร เอามาใช้กับปิกาจู Vmax ครับ สมมุติว่าถ้าปิกาจูเราจะเดสมอลเล่แล้วเนี่ย มันมี Energy ไฟฟ้าติดอยู่ก็สามารถ retreat ลงมาที่ bench แล้วก็เอา pokemon อื่นขึ้นไปตำแหน่งต่อสู้ได้เลย มาที่ท่าโจมตีนะครับ หมัดพลาสมาตี 160 ท่าโจมตีนี้จะไม่สามารถใช้ได้ใน turn ถัดไป GX Full Voltage นะครับ นำพลังงานพื้นฐานที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดของเรา 5 ใบนะครับ ยัดใส่ pokemon ตามใจชอบ ใส่มาด้วยกัน 1 ใบ เอามาใช้ความสามารถนั่นเอง ตัวต่อมานั่นก็คือ d e n e n e GX นะครับ มีความสามารถก็คือ Den Den Change นะครับขออนุญาตโฟกัสนิดนึงนะ Den Den Change นะครับ บอกว่าเมื่อนำการ์ดเดนเนเน่จากมือลงสู่ bench นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดจั่ว 6 ใบ ถ้าโจมตี 50 แล้วก็มีท่า GX ก็คือ เมื่อใช้ท่า GX ฝ่ายตรงข้ามจะติดสถานะชา แล้วก็เดนเนเน่จะกลับขึ้นมือนะครับ ใส่มาด้วยกัน 2 ใบนั่นเอง นี่ก็จะเป็น pokemon ทั้งหมดที่ใน deck list นี้มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ Energy แล้วก็ Trainer กันเลยครับผม มาที่ทางด้าน Energy นะครับ Energy ธรรมดาผมจะใส่ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 8 ใบนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น Energy สายฟ้าพื้นฐาน 8 ใบนะครับ แล้วก็เป็น Energy พิเศษ เป็น Speed Energy นะครับ ใส่มาด้วยกัน 4 ใบ ความสามารถก็คือเมื่อติดให้ pokemon จะ การ์ดใบนี้นะครับ ติดให้ pokemon จะทำงานเทียบเท่าพลังงานไฟฟ้า 1 ลูก เมื่อติดการ์ดนี้จากบนมือที่ pokemon ไฟฟ้าแล้ว ให้จั่วการ์ด 2 ใบนะครับ จาก top deck ฝ่ายเรานะครับผม ก็ใส่มาด้วยกัน 4 ใบ Energy ทั้งหมดจะมี 12 ใบด้วยกัน มาที่ทางด้านเทรนเนอร์มาที่ทางด้านเทรนเนอร์ที่เป็น supporter กันก่อนนะ supporter นะครับผมจะใส่อยู่ด้วยกัน 3 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ใบด้วยกันนะครับ มาเริ่มกันที่ใบแรกก่อนเลย นั่นก็คืองานวิจัยศาสตราจารย์ ทิ้งมือทั้งหมดจั่ว 7 ใบ ใส่มาด้วยกัน 3 ใบนะครับ ใบต่อมานะครับคือแมรี่นะครับแมรี่นะครับบอกว่านำการ์ดทั้งหมดของทั้งสองฝ่ายนะครับสับแล้วก็ ให้นำการ์ดทั้งหมดนะครับไปไว้ด้านใต้ deck นะครับ หลังจากนั้นผู้ที่ใช้แมรี่นะครับจั่ว 5 ฝ่ายที่ถูกใช้จั่ว 4 โอเค ใบต่อมาคือคำสั่งของบอสนะครับนำ pokemon 1 ใบที่ตำแหน่ง bench ฝ่ายตรงข้ามขึ้นมายัง active นะครับ ใบต่อมาเดนจิเดนจิบอกว่านำพลังงานไฟฟ้า 1 ลูก กับ item card นะครับขึ้นมือได้อย่างละใบนะครับ หลังจากนั้นโชว์ให้ฝ่ายตรงข้ามดูและสับกองการ์ด ต่อมานะครับเป็นมาโอซุยเลนถามว่าใส่มาทำไมเอามา heal นะครับ ความสามารถของมาโอซุยเลนก็คือนำ pokemon ที่อยู่บน Active เราสลับกับ bench แต่ถ้าทิ้งการ์ดด้วย 2 ใบ จะได้ความสามารถเพิ่มก็คือ heal 120 damage ที่ pokemon ที่ถูกสลับจาก Active ลงมา bench นะครับ ใบต่อมานะครับกุสมาฮารานะครับบอกว่าสามารถ search หา stadium card ได้ 1 ใบ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูจากนั้นนำขึ้นมือ และเมื่อทิ้งการ์ดอีก 2 ใบนะครับ จะได้พลังงานพิเศษกับ item สวมใส่ pokemon เพิ่มนะครับผม ใบต่อมานะครับคือผู้ฝึกนกนะครับนำ pokemon ที่อยู่ Active ของเราสลับที่ bench และหลังจากนั้นจั่วการ์ด3ใบนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็น supporter ที่ผมนำมาทั้งหมดนะครับ ของ Deck List นี้ ต่อมาเป็น item card นะครับ item card นะครับใบแรกเลยนั่นก็คือพลังไฟฟ้า พลังไฟฟ้านะครับบอกว่าจะเพิ่มการโจมตีให้ pokemon ที่อยู่ตำแหน่ง Active เรานะครับทำกับ pokemon ตำแหน่ง Active คู่ต่อสู้นะ ก็คือบางตัวเนี่ยมันมีการตีกระจาย damage ใส่ pokemon ที่อยู่ bench นะครับ ก็คือ pokemon ที่อยู่ bench เนี่ยมันจะไม่รับ damage เพิ่มนะ จะโดนแค่ pokemon ที่อยู่ Active ของฝ่ายตรงข้าม ใส่มาด้วยกัน 4 ใบนะครับ ใบต่อมานะครับ Quick Ball ไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่าพวกนี้เป็นของสามัญ ก็คือทิ้งการ์ด1ใบหา pokemon พื้นฐานขึ้นมือได้ 1 ตัว ใบต่อมาคือ PCS Ball นะครับนำ pokemon ที่เป็น pokemon GX ย้ำนะครับว่าเป็น pokemon GX ขึ้นมือได้ 1 ใบนั่นเองครับ ใบต่อมานะครับเป็นเรดาร์พลังไฟฟ้านะครับเรดาร์พลังไฟฟ้าทำอะไรได้เอ่ย ก็คือทิ้งการ์ดบนมือ 2 ใบนำ pokemon ย้ำว่าเป็น pokemon นะครับ pokemon ไฟฟ้าประเภทไฟฟ้า 2 ตัวขึ้นมือเราได้ จะเป็นร่างวิวัฒนาการหรือว่าเป็นร่างพื้นฐานก็ได้นั่นเองนะครับ ใส่มาด้วยกัน 1 ใบเอาไว้หา pokemon อย่างเช่น VMAX หรือว่า Coco Prism นะครับ ใบต่อมานะครับการสื่อสารของ pokemon หรือว่า pokemon Communication ถามว่าใส่มาทำไมนะครับ บางครั้งเนี่ยที่ปิกาจู Vmax เราเนี่ยมันขึ้นมือเราสามารถใช้การ์ดใบนี้นำ pokemon ตัวใดก็ได้ที่อยู่บนมือเรากลับเข้ากอง แล้ว search pokemon ตัวอื่นขึ้นมาแทนได้นะครับ ใส่มาด้วยกัน 1 ใบครับ ใบต่อมานะครับคือสับเปลี่ยน pokemon สับ pokemon ที่อยู่บน bench เรากับ active ของเรานะครับ ใส่มาด้วยกัน 3 ใบ ใบต่อมาก็คือ Thunder Mountain หรือว่า Stadium ไฟฟ้าของเรานะครับ ก็ใบนี้จะเป็นตัวแปรที่ทำให้ pokemon ไฟฟ้าเราตีเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูกันที่ความสามารถก่อนเลย ความสามารถบอกว่าพลังงานของ pokemon ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะลดหายลงไป 1 เม็ดนะครับ โอเค ใส่มาด้วยกัน 1 ใบ ย้ำว่า stadium ไฟฟ้าที่เป็น Stadium Prism เนี่ย มันเมื่อถูกทำลายแล้วมันจะไม่ตกลงกอง trash นะครับ มันจะออกนอกเกมเลย โอเค ใบต่อมานะครับ เป็นศูนย์อนุรักษ์ Aether Paradise pokemon พื้นฐานของเราและฝ่ายตรงข้ามที่เป็น pokemon ประเภทพืชและสายฟ้า จะถูก damage น้อยลง 30 damage นั่นเองนะครับ ใบต่อมานะครับ เครื่องรางยักษ์หรือ Big Charm มันจะทำหน้าที่ก็คือเพิ่ม HP ให้สูงสุด pokemon เราที่ติดการ์ดใบนี้เนี่ยจะเพิ่มอีก 30 นะครับ ใส่มาด้วยกัน 2 ใบ นี่ก็จะเป็น deck list ทั้งหมดนะครับของ item card นะครับที่อยู่ใน deck list ที่ผมจัดมา เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนะครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันเล่นยังไงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่วิธีการเล่นหน่อยนะ วิธีการเล่นเนี่ยผมจัด deck list มาเพื่อให้เข้าใจง่าย แล้วก็ให้น้องๆผู้หญิงเนี่ยเข้าใจวิธีการเล่นได้อย่างง่ายนะครับ เพราะว่าการ์ดเกมของ pokemon เนี่ยบางทีมันมี combo หรือว่าความสามารถการ์ดเนี่ยที่ค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยบางทีนะ ถ้าน้องๆ คนไหนที่เป็นผู้หญิงที่เพิ่งหัดเล่นเนี่ยอาจจะมึนได้นะครับ พี่ก็เลยจัด deck list มาให้เข้าใจง่ายที่สุดนั่นก็คือวิธีการเล่นแบบเส้นตรง หมายถึงยังไงก็คือ turn แรกมาก็คือลงมาแล้วก็ติด Energy หลังจากนั้นสามารถบอกผ่านได้ หรือว่าเราจะสามารถเล่น combo อย่างเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นเดเนเนะที่เปลี่ยนมือก็ได้นะครับ แล้ว turn ถัดไปแล้วก็โวเป็นปิกาจู Vmax นะครับ แล้วก็ติด Energy พยายามหากุสมาฮาร่าให้ได้นะครับ ก็หาจากยังไงหาจากเจ้าคาปูเทเลฟูนำกุสมาฮาร่าขึ้นมือ แค่นี้เราก็ใช้กุสมาฮาร่าหา stadium ไฟฟ้า ใน turn ที่2ปิกาจู Vmax เนี่ยเราก็จะสามารถตีถึง 270 damage ได้เลยนะครับ ก็โดยการถอด Energy 2 ใบ ถามว่าทำไมใช้แค่ 2 ใบโจมตีได้ เพราะว่า Thunder Mountain เนี่ยมันลดค่าการใช้ท่าการโจมตีไฟฟ้าของ pokemon ไฟฟ้าไปเนี่ย1เม็ดทำให้เจ้าปิกาจู Vmax เนี่ยใช้เพียงแค่ 2 Energy ก็สามารถตี pokemon ฝ่ายตรงข้ามล้มได้แล้วนะครับ หรือว่าถ้าหากสมมุติเนี่ยเจ้าปิกาจู Vmax เนี่ย turn แรกเราเสียบ Energy ใช่ไหม turn 2 เราโวเป็นปิกาจู Vmax เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราไม่มี Thunder Mountain นะ turn ที่ 2 เราติด Energy ใช่ไหมครับ แล้วเราหาโคโค่ปิซึมเนี่ยมาใช้ความสามารถเพื่อติด Energy จากกองทิ้งเรา เสียบให้ปิกาจู Vmax แล้วหาสวิชหรือว่าหาเป็นเซราโอล่าหรือหาการ์ดใบไหนก็ได้ครับ ที่ทำให้เราสามารถสลับปิกาจูขึ้นไปโจมตี เท่านี้เราก็สามารถโจมตี 270 damage ได้ หรือว่าจะตีเพียงแค่ 120 แล้วก็stack damage ไว้เพื่อโจมตีน็อกใน turn หน้าก็ได้ นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นแบบคร่าวๆของ deck ปิกาจู Vmax นะครับ มาว่ากันที่ราคาหน่อยละกัน ราคาของ deck นี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 3,000 ถึง 3,500 นะครับ ไม่น่าจะเกินนี้ ใบไหนที่แพงบ้างนะครับ ก็ถ้าไม่เล่นหรูนะ ก็ deck นี้ก็จะมีอยู่แพงอยู่แค่ 4 ใบนี้นะครับ ถามว่าแพงจากเพราะอะไร stadium ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันตกอยู่ที่ใบละประมาณ 2,600 นะ คือ maximum ที่เคยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 2,600 ทุกวันนี้เนี่ยประมาณ 8-900 ก็น่าจะหาได้หาได้นะครับ 8-900 ก็น่าจะหาได้นะ เพราะว่ามันมีการเขาเรียกว่าอะไร มีแจกในซองคริสต์มาสนะครับ คือช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันมีการแจกซองฟรี แล้วก็มีคนหลายคนที่ไปเปิดแล้วเจอเจ้า Thunder Mountain ก็เอามาขายในราคาที่ผมคิดว่ามัน down ลงมา ก็ถือเป็นการให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยได้เล่นการ์ดใบนี้ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 900 บาท เน้นๆจะอยู่ที่ประมาณ 400 2 ตัวก็ 800 เนาะ 800 บวก 900 ก็ประมาณ 1,700 โคโค่ปิซึมเนี่ยก็ตีสัก3 300 200 300อ่ะแค่นี้ก็ประมาณ 2,000 แล้วเนาะ แล้วก็โครง deck อีกเนี่ยอีกสักประมาณ1,000ผมก็ว่าน่าจะเอาอยู่นะ ก็รวมๆเนี่ยประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ก็รวมทั้งหมดเป็น 3,500 บาทนะครับ ซึ่งผมคิดว่าราคาของ deck นี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเทียบเท่า meta บาง deck แต่ว่าถามว่ามันเก่งไหมมันสู้กับ meta ได้ ผมใช้คำว่าสู้ได้เลยนะครับ สู้ได้สูสีด้วย ก็ถ้าน้องๆ คนไหนอยากรู้ว่ามันเก่งแค่ไหนนะครับ ก็ลองไปดูที่ Battle Pokemon ได้นะ คลิกด้านบนตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะมีลิงก์ให้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคครับ นี่ก็จะเป็น deck list คร่าวๆ แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปหา deck เจ้า พิคาชู Vmax มาเล่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Mighty Cash ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ